6 ข้อดีของมัทฉะต่อร่างกายคุณ 1. ช่วยควบคุมน้ำหนักและกระตุ้นการเผาผลาญ EGCG ในมัทฉะมีส่วนช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมัน บางงานวิจัยพบว่า EGCG อาจช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้ถึง 17% และช่วยลดความอยากอาหาร อีกทั้งยังช่วยลดไขมันในร่างกายได้เป็นอย่างดี 2. เพิ่มพลังงานและความตื่นตัว มัทฉะมีคาเฟอีนในปริมาณพอเหมาะ ช่วยเพิ่มพลังงานโดยไม่ทำให้ใจสั่นเหมือนกาแฟ เพราะมี L-theanine ที่ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด และเพิ่มสมาธิได้ 3. ได้รับสารต้านอนุมูลอิสระสูงขึ้น มัทฉะเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มโพลีฟีนอล เช่น EGCG ซึ่งช่วยลดการอักเสบ ชะลอวัย และป้องกันโรคต่างๆ 4. ดีต่อสุขภาพสมอง และช่วยพัฒนาความจำ การดื่มมัทฉะทุกวันช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น เพิ่มสมาธิ ลดความเครียด และอาจช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ 5. ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจและความดันโลหิต สารต้านอนุมูลอิสระในมัทฉะช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดดี จะช่วยส่งผลดีต่อหัวใจ และ 6. ดีต่อสุขภาพผิว มัทฉะมีคลอโรฟิลล์สูง ซึ่งช่วยดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกาย ลดการเกิดสิว และทำให้ผิวพรรณกระจ่างใส แต่ถ้าคุณไม่ได้แค่อยากจิบชา แต่อยากให้ร่างกายเบิร์นไขมันตลอดเวลา Ignite Fat Burner ตัวช่วยเผาผลาญไขมันของเรา มี EGCG เข้มข้นสูงเป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งจะช่วยให้คุณเผาผลาญไขมันได้อย่างดีเลย